สวัสดีครับ ผมจารย์ตี้ครับผม เฟซบุ๊กป้าตี้นาแฝกนะครับ ช่องยูทูบจารย์ตี้ผีบ้านะครับผม วันนี้พามาดูครับ ต้นยางล้มครับผม แต่ละต้น แต่ละต้นมีการแต่งกิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ดูนะครับ ถ่ายให้ดูแป๊บเดียวนะครับผม แต่ละต้นดูนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือปล่อยตามธรรมชาติครับ ปล่อยตามธรรมชาติครับผม มันมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ แล้วนี่มันหนักครับผม ต้นมันเล็ก ความยืดหยุ่นมันไม่มีครับผม ครับผม หักเยอะเลยครับผม นี่นะครับ หักกันตุ้งวิ่ง เห็นไหมครับ เห็นต้นนี้ไหมครับ อันนี้ปล่อยแต่แล้วแต่มีแต่เกิด เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับผม ไม่แต่งกิ่งให้เป็นบาลานซ์ มันหนักเกินไปอะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปหยอดน้ำกรดก่อนครับผม <laughs> หยอดน้ำกรดก่อน ขอบคุณครับ